สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำสินค้าตัวใหม่ของเราอีกแล้วนะครับผมซึ่งตั้งอยู่ตรงหน้านี้แล้วครับผมจะเป็นตัว แอล อี ดี Solar Floodlight three Color with Remote ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับผมหรือเรียกภาษาไทยง่ายๆคือเป็นโซล่าที่สามารถปรับได้ทั้งหมด สาม แสงนะครับผมซึ่งสามารถควบคุมได้ด้วยรีโมทตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับผมไม่ว่าจะในการปรับแสงไฟอย่างที่ผมบอกไปคือสามารถปรับได้ สาม แสงใช่ไหมครับผมจะมีแสง Daylight แสง Warm White แล้วก็แสง Cool White และนอกจากนั้นยังสามารถเพิ่มลดแสงได้ตามต้องการอีกด้วยครับผมและนอกจากนั้นยังไม่หมดนะครับผมยังมีฟังก์ชันในการควบคุมสวิตช์เปิดปิดไฟของเราได้อีกด้วย หรือแม้กระทั่งการตั้งเวลาในการเปิดปิดไฟก็ยังสามารถทำได้ครับผมจะมีทั้งหมด สี่ โหมดให้เลือกใช้ครับผมจะมีโหมด สาม ชั่วโมงครับผมโหมด ห้า ชั่วโมงโหมด แปด ชั่วโมงและโหมดสุดท้ายจะเป็นโหมด auto นั่นเองครับซึ่งเจ้าโซล่าตัวนี้ครับผมมีค่าความสว่างอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย ลูเมนครับผมถือว่าสว่างค่อนข้างมากเลยครับแล้วก็มีอายุการใช้งานยาวนานสูงถึง สามหมื่น ชั่วโมงกันเลยครับผมคือปกติส่วนใหญ่แล้วไฟทั่วๆไปครับผมก็จะมีอายุการใช้งาน หนึ่งหมื่นห้าพัน ชั่วโมงใช่ไหมครับ สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน ชั่วโมงอะไรประมาณนั้น แต่ตัวนี้ผมมีอายุการใช้งานยาวนานมากถึง สามหมื่น ชั่วโมงครับผมใครที่ซื้อไปก็รับรองเลยว่าคุ้มอย่างแน่นอนเลยครับผมและนอกจากนั้นคือยังติดตั้งง่ายมากครับผมตัวนี้และที่สำคัญเลยคือไม่เสียค่าไฟแม้แต่บาทเดียวต้องตัวนี้เลยครับผม แอล อี ดี Solar Floodlight three Color with Remote ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ครับผมก็ถ้าเกิดใครสนใจสินค้าของเราครับผมสามารถหาซื้อได้ใน Shopee Lazada หรือจะเป็นเว็บไซต์ Toshiba Lighting ของเรา
และตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านคุณทั่วประเทศ
ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ Toshiba Lighting ของเราด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ